ส่งงานติดตั้งกระจกพับไฟฟ้าของ V ยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้นะครับ กรณีที่เรากดปลดล็อกนะครับ กระจกเขาจะกางออกแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดล็อกนะครับปึ๊บครับนี่ครับ กระจกเขาจะพับเข้า ถ้าเราปลดล็อกครับ กระจกเขาจะกางออกอัตโนมัตินะครับ หรืออีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ปุ่มจากด้านในพับกระจกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ กรณีที่เราจะปรับกระจกนะครับอ่าออกซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างนะครับ ฝั่งขวากดแบบนี้นะครับ ขึ้นบนนะครับ ลงล่างนะครับ กลางออกหุบเข้านะครับ แต่กรณีที่เราต้องการพับกระจกนะครับ ให้เรากดออกนะครับ จะสังเกตเวลาเราเลือกโหมดทั้งซ้ายและขวาเนี่ย จะมีไฟขึ้นนะครับ ให้เรากดออก กด นี่ครับ กดลงเห็นไหมครับ เขาจะพับเข้า กดลงอีกทีหนึ่งเขาจะกางออก ตัวนี้ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลย แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไม่ต้องเจาะตัวบอดี้รถเลยนะครับ